Hey girl, it's your song. Let's see that badonka don't. I'ma try to do the things that you don't. Baby, it's your party, I just wanna play. What's that sound? What's that thing that's got me like wow?
สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็กลับมาพบกับเรานะคะกับ Channel Punchy Smilely เย้ก็วันนี้นะคะเสียงอาจจะเป็นหวัดดีเช่นเคยนะคะ แต่ก็จะดีกว่าเมื่อวานนะคะ โอเค วันนี้เราจะมารับคำท้าจาก Channel aey squishyland แล้วก็รับคำท้าจาก Kawaii Fang นะคะ เป็น 5 rare squishy tag นะคะ ก็ให้เอา squishy ที่ rare 5 อันดับนะคะ มารีวิวนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 5 กันเลยค่ะ อันดับที่ 5 ของเราก็คือตาดา เป็น Queen Seal หรือว่า I Bloom Seal นะคะ เป็นแมวน้ำ I Bloom นะคะ ซึ่งก็ไม่ค่อยขายกันแล้วนะคะ ถ้าขายก็ราคาแบบ 900 ถึง 1,000 นะคะ น่ารักมากเลย เราซื้อมาราคาถูกมากนะคะ 600 บาท โอเค แล้วก็จะมีเป็น License Bloom ตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปอันดับที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ Shortcake Eye Bloom นะคะ เป็นสีชมพูนะ ก็ rare แล้วนะคะกลิ่นหอมมากเลย slow มาก อันดับที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นนี่ Hello Kitty Donut นะคะ เป็นสีช็อกโกแลตจะ rare มาก ๆ เลยนะคะ นี่จะเป็น tag นะ บางคนมาพูดกับเราในไลน์ว่าแบบเป็นของไม่แท้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆมันเป็นของแท้นะคะ ถ้าเกิดใครแบบรู้จักสกุชชี่จริงๆจะรู้นะ เคมี license ด้วยนะคะ license
License.
<laughs> ต้องออก accent ที่ดีนะ อันดับที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นตาดา English bread นะคะ ก็หายากมากๆ ถ้าเกิดแบบราคาก็ประมาณพันนะคะพันกว่าๆ1,200 1,300นะคะ สีเข้มจะหายากกว่าสีอ่อนนะ นี่อันดับที่ 1 The King นะคะ ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ นอกจาก Peach Eye Bloom รุ่นเก่านะคะ ก็ rare มาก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 เลยนะ นี่นะคะ ชอบมาก อันนี้เราเอาอีตาข่ายนี้มาจากผลไม้อื่นนะคะ เค slow มากอะแบบ โอเคค่ะ คลิปนี้เราก็ขอท้า1พิงกี้แขนบี2มิ้นแขนบี3กิ่งนะคะเคคิงแขนบี4จิรัชยาคุ้มแก้ว5 5 5 5 5ใครดี น้องวุ้นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมทำกันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย
What do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say.